คิ้วแล้วก็ปากวันนี้
เนี่ยนะ มันใช่บ่ตีขีดสมลูกค้าขึ้น
เป็นว่า
ยกเออนี่เด็ก ที่หันใจบ่ออก
อย่าไปบายดังน้อง
ใบแห้งบ่ได้โอ๊ยขอโทษแม่ขอโทษคนตาพื้เวิด
ปากนี่จมูกหน่อยของเทียนนี่แหละ
มันก็หน่อยโพดเห็นว่าก็ได้
อ๋อ ต้นตำรับของ ลูกอีสานของเทียนเนาะ
ปากนิดบ่ว่าดอกจมูกนี่อย่าหน่อยเถอะ อืม นี่เป็นปากสิ เออดี สวย
สวย
สวยบ่
โอ้
ยังไม่เสร็จเด้นี่ยังไม่เสร็จเด้นี่ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เสียใจกล้องนะ
ฮะ ว่าเออได้แล้วตี เอาอีกเอาอีกให้ปากอ้าปากอ่าอ่า ชึบ อืมแม่ปากอีกงับงับงับเออ พอแล้ว
สวยฉ่ำ
อืม
จะเปิดร้านเสริมสวยป่ะนี่
ห่วย จ้าพี่ชาติจะเสร็จแล้ว
หมอเรียกแล้ว
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาทำผมก็ได้
ไม่ทำผมแป๊บเดียวทำให้เสร็จเลย สวยแล้ว
ป๊าดสวย
อืมสวย
ลูกสาวไง
เป็นไผ่อ่ะ
คนละคน
ดูงามบ่จ้า เสร็จแล้ว คนตาบ่ต้องตี
ไม่เหมือนคนเดิมที่ตอนแรก
เปิดแล้ว โอ้
ตอนแรกที่ไลฟ์
โอ้เริ่มกรีดอะไรเนอะบัดใดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินหาไม่งอดถึงน้องเลยเนาะ
หางงอดหางงอด อ่ะเดี๋ยวเอาคิวก่อน อืม
อืม
บอกถืออันอยู่
ไม่เหมือนตอนแรกคนนะ ฟ้าสวย ลูกสาวแม่เนี่ยไหนคักเลยว่ะ ชิวว่ามันชิววันเดียวพ่อมันนี่
ยังไง มองบนลูก ตาดูด
เออ
อะไรเนอข่อยมันหอน หลายคน
เติมคนตาล่างหน่อย
อ่า
ถ่ายคลิปอยู่ ว้าว สวยฉ่ำเวอร์
เนี่ย
ตาจะดับแล้วค่ะ
ไม่นาน อืม
อุ๊บเปิด
เดี๋ยวกรีดอะไรนะข้างบน หลับตานะลูก
ตาเป็นสาวดอกเมยมานี่
อันนี้ดอกหยัง ลืมตาลูก ลืมตา มองข้างล่าง
ตาหนูจะดับแล้ว
อ่ะ
โอ้ น้ำตา
ไหน เชิบเออมันเย็นตาเนอะลูกแม่ลืม
เขาเริ่มพังเขาเริ่มพัง
อืม ได้ปะ
มีแจ็คก็เป็นลูกสาวเจ้าไหม
เห็นหางไม่งอดปะ
มีแจ็ค
เพื่อน เจ้าเจ้าประมาทฝีมือข่อยบ่ได้เด้ หน้าแรกแน่นี่ โอ้ย มองสิบนาทีนี่เจ้าเว้าโพดมองล่างนะมองข้างล่าง
<laughs>
เว้าบาปเนาะ
มีแต่
อืมไปท้ายแล้ว
เสร็จแล้วครับ